สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีตั้งค่ากล้อง iPad ให้สามารถสแกน QR code ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาสแกนกันดูนะคะ เห็นไหมคะว่ากล้องไม่สามารถสแกน QR code ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ และเข้าไปที่กล้องค่ะ ทำการเปิดการใช้งานสแกน QR ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กล้องสแกน QR code อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็จะสามารถสแกน QR code ได้แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามีการแจ้งเตือนจาก Safari ให้เปิดไดรฟ์บน Google นะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดเข้าไปดูเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากการที่เราสแกน QR code เมื่อกี้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถตั้งค่าให้กล้อง iPad สามารถสแกน QR code ได้แล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไม้ด้วยนะคะ อยากให้ไม้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ